วันนี้เป็นวันที่10วันมีหมอกด้วยค่ะทุกคนดูดิคะ
โอ้โห มีหมอกด้วย อันนี้บีบีตื่นเองแบบไม่ต้องใช้นาฬิกาปลุกเลยใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเสียงอะไร
เอ็กเอ็กเอ็ก
บรรยากาศดีมาก อันนี้ ตอนนี้ยังตี 5กว่าใช่ไหมอ๋อเป็นไรเนี่ย เดี๋ยวป๊าจะให้ดู อันนี้ทางไปบ้านลุงหมัก บ้านลุงหลังเมื่อวาน นี่ครับเพื่อนๆอันนี้อีกทางหนึ่ง นี่ หมอกลงเยอะมากเลย แต่ว่าในกล้องมองไม่ค่อยเห็น นี่ฮะ โอ้ยนี่ไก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 ่ วันนี้เราจะผจญภัยอะไรบีบี ฮะ
ไปจนไฟไม่รู้
เรายังไม่มีโปรแกรมใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราหาโปรแกรมกันสดๆเลยดีกว่า
ค่ะ
โอเค นี่ เบบีมาช่วยยายทำอะไรอ่ะ
แกะมา
หมากคือที่ คนโบราณเขาเคี้ยวใช่ไหม นี่อันนี้ คือเบื้องหลังยายกำลังแกะเพื่อเอาไปต้องเอาไปตากอีกไหมแม่ นี่เดี๋ยวยายจะไปตาก อันนี้คือบีมาช่วยหรือว่ามากวนหรืออะไรเนี่ย
ช่วย
จริงเหรอ เบบีเป็นคนส่งหมากให้ยายใช่ไหม บีเคยเห็นไหมเนี่ย การผ่าหมากแบบเนี้ย
แม่ดาว มีที่มือไว้ให้แล้วแม่ตาตื้อ
เบบี
แม่ตาตื้อเตือ
น้องๆที่บ้านมี
แม่ดาว
ยายของใคร ย่าของใคร ทำหมากแบบนี้บ้างครับนี่ น้องนันรันมาช่วยยายวันนี้
นู่นมีมากมากจริง
มีคนกินแต่ว่าไม่มีใครทำอ่ะ
ๆว่า มีก็ปลูกไหมมีปลูกไหม
ไม่มี
โอเค
นี่ครับ ยายถามว่าที่เชียงใหม่มีใครเขาปลูกทำอย่างนี้ไหมไม่มีอ่ะ ไอ้
ที่เราไปตั้งได้นะ
นี่
อันว่าที่น้อยปลูกก็เป็นเด็กเป็นเด็ก
นี่เขา
ลูกนี้จะนุ่มๆ
ลูกหมากที่ยายหั่นแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่
อู้
ลูกหมาก
นี่ข้างในเป็นแบบนี้
ยายก็จะไปตากแดดครับเพื่อนๆ คนโบราณเขาก็จะ
ทุกคนนี่ข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ
ไปเคี้ยวกับปูนกับใบพลูเพื่อนๆ นี่คือเบื้องหลังที่เขาเกษตรกรที่เขาทำเนี่ยโอ้ย
ลูกนี้นุ่มไหม
กล้องเบอร์
นุ่มมาก
นุ่มมาก
แต่ถ้าลูกนี้ก็นุ่มนะ
นี่ตรงนี้คือต้นพลูเพื่อนๆ ที่เราจะเอากินกับหมากนี่แหละเพื่อนๆที่บ้านย่าละลันอ่ะ ปลูกต้นเนี้ยเต็มเสาไฟฟ้าเลยนี่ย่าขายทีละ100 ใบเลยนี่ แต่ว่าของยายใบเล็ก นี่ครับอันนี้ก็คือ ลูกหมากก่อนที่ยายจะเอาไปผ่าครึ่งเมื่อกี้เพื่อนๆตอนที่มันยังสดอยู่เนี่ยเราตากจนแห้งเลยเพื่อนๆแล้วก็นู่น ต้นสูงๆต้นนี้เพื่อนๆนี่ ที่ผอมๆสูงๆนี่คือต้นหมากเพื่อนๆ พอมันโตแก่แล้วเขาก็จะฝอยลงมาเพื่อนๆนี่ มันแก่แล้วใช่ไหม ยายเอาไปตากแดดมาไงมันเลยแห้งอ่ะ ไปบียามนิ้วไปใส่ตรงมีดยายนะมีดยายคม โชะเดียวขาดเลยนะนิ้วอ่ะดูดิ หมากระเบิดเลยทีเดียวอ่ะ
หมากระเบิดที่ไหน
นี่ไงแตกครึ่งเลย เมื่อก่อนป้าก็ไปช่วยยะ ช่วยยะแม่ของยายยายทวดอีกที ช่วยยายทวดเอากรรไกรเหมือนกรรไกรมันตัดแบบเนี้ย นี่ไข่มดแดงที่น้าจ้อยไปหากันมาเพื่อน โอ้โหแสบตาเลยเปิดขึ้นมานี่ น้ำเปรี้ยวมันขึ้นเดี๋ยวป้าจะเทใส่กะละมังให้ดูเพื่อน นี่ครับ ไข่มดแดงในนี้ก็ประมาณกิโลหนึ่ง ประมาณ หนักมากนี่น้องละลันรอกินไข่มดแดง นี่ นี่ชอบกินไข่มดนะ
ไม่ชอบกิน
เห็นปากปั๊บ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 อ่ะ
อย่าไปเชื่อนะเพื่อนๆน้องรันชอบกินไข่มดนี่ ไข่มดตัวใหญ่ตัวโต เอาละครับ ตอนนี้ป๊าป๊า ขึ้นมาคนเดียวนะน้องรันรันกับแม่ไม่ได้มาด้วย ป๊าป๊าจะพา น้าจ้อยบอกว่า น้าจ้อยจะพามาสำรวจผึ้งนะครับว่า มีรังผึ้งอยู่ข้างบนนี้แล้ว ถ้าเกิดว่าเราพบรังผึ้งเนี่ย น้าจ้อยก็จะมาเก็บน้ำผึ้ง โอ้โหอันนี้คือเราอยู่ในป่านะเพื่อนๆในป่าของจริงนะไม่ใช่สวนปาล์มนะเพื่อนๆนู่นนะภูเขานี่ สวนปาล์มอยู่ตรงนี้เราออกนอกเขตสวนของเราแล้ว เรามาอยู่ในป่า หาผึ้ง เมื่อกลางวันนะจ้อยก็ไปหาไข่มดแดง ป้าไม่ได้ไปเพราะมันลำบากน้องละลันไปไม่ได้ นี่เดี๋ยวคืนนี้ น้องลันลัน จะพาไปหาจั๊กจั่นกันเพื่อนๆมีคนคอมเมนต์มาว่าจั๊กจั่นของที่น้องลันลันที่ยายเอามาทำให้กินน่ะ เอามาได้ยังไงเพื่อนๆน้องลันลันจะพาไปหากันครับเพื่อนๆนี่ นี่ครับเพื่อนๆ ตรงนี้มีถ้ำนะเพื่อนๆมันเป็นรู ลงไปข้างใต้มันยังมีถ้ำอยู่ครับเพื่อนๆนี่โอ้โหบรรยากาศโหดร้ายมาก ไม่เหมาะกับเยาวชนเลยเพื่อนๆ แต่ป้าก็อุตส่าห์มาแล้วก็เลย อยากจะถ่ายให้น้องๆดูกันครับว่านี่มันเป็นหนึ่งใน summer ของน้องรันรันด้วย นี่ครับนี่ นายจ้อยเป็นคนที่นี่นายจ้อยก็เลย ชำนาญนะเพื่อนๆมาเองนี่หลงเลยเนี่ยเพื่อนๆนี่ ตรงนี้เป็นซอกหินเพื่อนๆนี่ ที่สามารถลงไปได้มันเป็นซอกแล้วก็มีลำธารอยู่ข้างใน นี่ครับเพื่อนๆ เจอรูเพื่อนๆ ตอนนี้น้าจ้อยกำลังลงเหวไปแล้วเพื่อนๆนี่ถ้ำของจริงนะเพื่อนตอนนี้ป๊าป๊านึกว่า จากคลิปเด็ก family ตอนนี้กลายเป็นคลิปแบกิวไปแล้วเพื่อนๆ แบกิวโอ้เย็นเย็นนะเพื่อนอากาศเย็นมาก นี่ครับเพื่อนๆดูดิ มันเป็นร่องน้ำโบราณหรือว่าอะไรก็ไม่แน่ชัด นี่ ตอนนี้ป๊าป๊าอยู่นี่เพื่อนดูดิ เป็นหลุมลงไปนี่เพื่อนๆนี่ ไม่รู้ว่า กลางคืนเป็นยังไงนะเพื่อนๆเนาะ สัตว์ป่ามีเยอะเลยนะจ้อยบอก เมื่อกี้พบรอยข่วนของสัตว์เดินเพื่อนตรงนี้เป็นถ้ำแล้วเพื่อน นะจ้อยกำลังจะเข้าถ้ำไปแล้ว เรามาถึงถ้ำของเราแล้วเพื่อนๆนี่ขนาดโปรยังต้องเดินอย่างนั้นเพื่อนๆ ป๊าป๊าจะรอดไหมเนี่ยนี่เพื่อนดูดิ หน้าผา นี่ โหดมาก นายจ้อยบอกลืมไฟฉายมาด้วย ป๊าป๊าก็นึกว่ามันดูผึ้งมันจะแบบว่าจอดปั๊บเจอปุ๊บ ไม่คิดว่าจะต้องเดินลุยอย่างนี้เพื่อนๆไม่งั้นก็จะพก โอ้ my god โอ้โหมันเป็นร่องอ่ะ เนี่ย
ใช่ข้างล่างมันมีถ้ำอ่ะ
โหดมาก
เอาที่หนึ่งเรานั้นก็ก่อนก็ได้
เพื่อนๆดูดิ จะบอกว่า มันโหดมากเลยเพื่อนดูดิโอ้โหถ้ำลึก ลึกมืดตื่นเลยเพื่อน ข้างใต้เป็นถ้ำที่เราสามารถเข้าไปได้นายจ้อยบอก แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น นี่ เป็นก้อนหินก้อนใหญ่สองก้อนมาประกบกันแล้วก็มีก้อนข้างบนอยู่เพื่อนๆนี่เย็นนะครับเพื่อนๆอากาศข้างนอกร้อนแต่ว่าข้างในเย็นเพื่อนๆดูดิ โอ้โห ไม่ธรรมดาซะแล้ว เพื่อนๆ ป๊าป๊าเจอ น้องคนนี้เพื่อนๆนี่ดูจากหน้าตาแล้วน่าจะเป็นลูกนกเลยนะ แล้วเมื่อกี้เจอสองตัวเบ้อเริ่มเลยบินไปน่าจะแม่มัน มือสั่นเล็กน้อยใช้การซูมอยู่ โอ้โห น้องเป็นนกเขาแมวพันธุ์อะไรเนี่ย นี่เราอยู่กลางหุบเขาเลยเพื่อนๆนี่ เราก็มาเจอ รูถ้ำอีกแล้ว นี่เพื่อนๆและนี่ก็เหว เหวเลยอ่ะเพื่อนๆ ตรงนี้คือตรงที่เจอน้องตัวเมื่อกี้นี่ ตอนนี้เรากำลังมองหาฮันนี่ ยังไม่เจอเลย เนี่ยได้ยินเสียงนกไหมเพื่อน นี่ครับ ป๊าป๊าออกไปจากตรงนี้เพื่อน กลับมาสู่สวนปาล์มของเราอีกครั้ง แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยเพื่อน
คน เดี๋ยวเราจะไปจับจั๊กจั่นกันนะคะ
นี่นะครับจากคอมเมนต์นี้นะครับที่มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาว่าจั๊กจั่นเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้น้องรันรันจะพาไปจับกันครับเพื่อนๆมีอุปกรณ์อะไรบ้างบี
ไฟฉายที่จับจั๊กจั่นค่ะทุกคน
วันนี้บีจะเอาเต็มขวดเลยป่ะ
ใช่
โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวน้องรันรันจะพาไปจับจั๊กจั่นกันเพื่อนๆนี่ อันนี้คือที่ตรวจจั๊กจั่นเหรอ
อือฮะ
ไหนทำงานยังไงนะ ตรวจหาจั๊กจั่น อ๋อมันต้องใช้ด้วยเหรอลูกอันเนี้ย
จะต้องติ๊ดถ้าว่า จั๊กจั่นตัวไหนสมบูรณ์ดี
อ๋อโอเคโอเค
ตัวไหนสม
เบบีไหวเปล่า
ไม่ไหว
เดี๋ยวล้มหัวโนก่อนนะไปเหยียบลูกกลมๆเนี่ย เอาละเพื่อนๆพร้อมจะออกเดินทางกันแล้ว ฝนเหมือนกับจะตกยายบอกไม่ตกหรอก นี่เพื่อน มีความมืดฝนเพื่อนๆภาคใต้นี่ฝนตก แบบหา ตกทั้งวันนะเพื่อนๆบางทีจะตกก็ตกหน้าตาเฉยเลยเพื่อนๆโอ้นี่ครับเรากำลังจะมาเข้าหมายกันนี่ฮะเพื่อนๆจำ
ไม่มี
ที่เรามาจับปลาได้ไหมเพื่อนนี่นะต้องผ่าน location เดิมๆนี่อันนี้เป็นสวนตานะตาคนนี้เป็นน้องของยายอีกทีนี่
สวนตาละลัน
นี่ครับมันเป็นสวนทุเรียนนะเพื่อนอันนี้ลันลันอยู่ในมอเตอร์ไซค์คันหน้านู่นแล้วเพื่อนเห็นไหม ลันลันมันชอบเขาเป็นคนชอบอยู่มอเตอร์ไซค์เขาบอกมันซิ่งดีเพื่อน นี่แม่ดำเกิงอ่ะ
ไปเลยป้า
นู่น
ไปแย่เอส
นี่ครับโอ้ยป้าขออนุญาต ปิดมือถือก่อนเพื่อนๆโอ้ยเส้นทางโหด
เออป๊าป๊าจะไหวไหมเนี่ย
มันจะเป็นจะดีเหรอวะ
ได้ เนี่ยถึงแล้วเนี่ยสวนทุเรียน
เราจอดข้างบนนะนี่เรามาถึงแล้วเพื่อนๆป๊าเอาไม่อยากเอารถขึ้นไปเพื่อนมันชันเดี๋ยวป๊าจะเดินขึ้นไปเพื่อนๆนี่ ฝนก็ร้องคึงคังคึงคัง ไม่รู้จะรอดไหมเนี่ยเพื่อนๆหนุนแม่ไปนู่นละ โอ้โหเพื่อนๆดูดิ ดวงอาทิตย์กำลังจะตกเพื่อนๆเราจะหาตัวเวียดก็คือ ตอนที่พระอาทิตย์ ตกนี่แหละเพื่อนๆตอน6 โมงทุ่ม เพิ่งจะมืดๆนี่แหละ น้องตัวเวียดก็จะออกมาจากดิน เพื่อมาปีน ขึ้นมาบนต้นทุเรียนแล้วก็ลอกคราบเพื่อนๆซ้ายมือขวามือนี่คือสวนทุเรียนนะเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆ สวนทุเรียนของตายัน นี่ทุเรียนติดลูกแล้วปีนี้ นี่ป้าอยากมีสัก100 ไร่จังเบย เจอกระท่อม
อา
นี่กระท่อม
I love you.
โอ้อะไรเนี่ยนี่อุปกรณ์สแกนของน้องลาลันเพื่อน น้องลาลันประดิษฐ์มันไว้เพื่อนนี่ นี่เห็นไหมเพื่อน วิวภูเขา พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วเพื่อน เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการหาทุเรียนแล้วเอ้ยไม่ใช่ตุ้ยเราทำการหาตัวเวียดกันแล้วเพื่อนนี่ เดี๋ยว ตัวเวียดก็คือจั๊กจั่นพันหนึ่งเพื่อนนี่ อันนี้คือ ไม่มีใครมาหาใช่ไหมเพื่อนมันจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราหาเนี่ยคือมันจะยังเป็นตัวที่ยังไม่ได้มาลอกคราบแบบนี้เพื่อนนี่ แบบนี้เพื่อนนี่ เดี๋ยวมันก็จะเริ่มขึ้นมาเราไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้ตัวหรือเปล่าเพื่อน แต่ปกติตาของน้องละลันหาได้วันเป็นร้อยตัวเพื่อน นี่ฮะเพื่อนสวยงามมาก นี่ฮะ เพื่อนเพื่อนเบบีเป็นตัวเวียดเหรอ นี่ วันนี้เบบีคุยกับเพื่อนเป็นด้วยเพื่อนดูดิเพื่อนเป็นจั๊กจั่นที่หานี่แหละเนี่ย
เพื่อน
แล้วเดี๋ยวเบบีจะทอดเพื่อนกินจริงเหรอ อ้าวไปกินเพื่อนได้ไงอ่ะ
ไม่เลยเพื่อน
เพื่อนอร่อยมากเลยนะ
ฉันพาเธอไปนะ
ไปเลย ไปเราจะไปหาตายันกันก่อน
วันนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าวันนี้เธอหน้าตาเป็นยังไง
เราจะให้ตาสอนก่อนว่า เราจะหากันยังไง นี่ฮะ เดินกันไป
วันนี้นะทุกคน
อุ้ย
หลบการซูมดีนะทุกคน
เหรอ
แต่ว่าจริงเลยลูกเพื่อนรัก
อุ้ย
ที่อื่นก็ได้นี่
นี่เพื่อนๆน้องละลันไปเก็บเปลือก นี่ นี่เพื่อนนี่โอ้โหดูศิลปะศิลปิน นี่ครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูตรงรูตรงเท้าเนี่ยเพื่อนนี่ ตัวเวียดอ่ะมันจะออกรูนี้มาเพื่อนๆ แล้วมันก็จะมาเกาะบนต้น
ทุกคนดู
ทุเรียน
ทุกคนดูพุงของ ด้าดี ดูตรงพุงของด้าดี
นี่เป็นไง พุงหด แดดดีคันพุงแล้วเนี่ย
ตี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 
โอ้พอแล้วพอแล้วสแกนพอแล้ว เอาละเพื่อนๆ ตอนนี้เรารอเวลานะฮะรอให้มันมืดนะครับ
ทำอะไรไม่ได้
นี่มันยังไม่ออกมาเพื่อนนี้น้องลาลันกับน้าจ้อยมารอเวลาแล้วก็นี่บรรยากาศ ริ
น้ำหนู
มน้ำเพื่อนๆฝั่งโน้นเป็นสวนปาล์มเพื่อน ฝั่งโน้นเป็นอะไรไม่รู้ฟูๆแล้วก็ตรงโน้นที่เรามาจับปลากันส่วนฝั่งของเราเป็นทุเรียนเพื่อนๆนี่ อีกประมาณสัก ไม่กี่นาทีมันคงจะมืดแล้วแหละเพื่อนๆนี่แต่กลัวว่าพี่เรนชาวเวอร์จะลงมาก่อน นี่หวังว่ามันจะไม่ตกนะเพื่อนๆวันนี้ นี่ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ มืดตื้อๆแล้วเพื่อนบีบีส่องไฟใส่กล้อง น้องรันรันก็ เดินฝนก็ตกเพื่อนๆตายแล้ว วันนี้จะเฟลไหมเนี่ย
หัวบ้า
ชาวแก๊งของเราจะได้เห็นแมงการหาเวียดไหม
นะครับหัวแพบๆอ่ะ
ฟ้าแลบเลยเพื่อนๆนี่ป๊าป๊าเห็นมันอยู่ที่รูแล้วนะแต่มันเห็นป๊าป๊าก่อนแล้วมันก็ไม่ยอมออกเพื่อนๆนี่น้องรันก็ สู้ตายเพื่อนๆนี่ ไม่ได้เอาเยอะเพื่อนขอแค่ ได้เห็นตัวเป็นๆให้เพื่อนๆดู นี่ครับเพื่อน เราได้ตัวแล้วเพื่อนตัวแรก
ฝนตกซะก่อน
ฝนตกเพื่อนป๊าป๊าวิ่งตากฝนไปเอามา อ๋อนี่ก่อนที่มันจะลอกคราบมันเป็นอย่างนี้เพื่อน
อยากกลับอ่ะ
มาบีจับ
อ่ะเอามือมาเอามือมา
กลัวกลับ
ไม่กัดหรอก
มาเอาใส่กล่องเลย
นี่ เราทำสำเร็จแล้วแมงพัดตัวแรกของเรา
เอา ป๋า
ไม่ใช่แมงพัด
ไม่ใช่ จั๊กจั่นแมงเวียด
เออแมงเวียดเอาใส่กล่องเลยลูก
เอาใส่เลยใส่เลย
โอ้โห
ตัวเดียวก็ถือว่าสำเร็จนี่ครับเพื่อนๆฝนก็ตกเพื่อนๆป๊าป๊าเจอแล้วเพื่อนๆป๊าป๊าเจอจนได้เพื่อนๆตัวเวียดนี่เพิ่งขึ้นมาเพื่อนๆนี่ มันจะอยู่อย่างนี้เพื่อนลักษณะการเกาะของมันนี่ เจอแล้วเจอแล้วป้าดีใจมากเลยเพื่อน ฝนตกเปียกมาแล้วเพื่อนๆตอนนี้น้องรันหนีเข้าไปในศาลาแล้วเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวป๊าก็กลับแล้วเพื่อนๆมาถ่ายให้เพื่อนๆดูเฉยๆ ไม่ได้ ต้องเลาะต้องชิดขวา ทำไมอ่ะ เรียบร้อยเพื่อนๆรถติด ขึ้นไม่ได้เพื่อนๆตอนนี้ เลยต้องทิ้งรถไว้ในป่า แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้ป๊าป๊าค่อยมาเอารถตอนที่แดดหินดินมันแห้งแล้วเพื่อนๆ นู่น น้าจ้อยกับตายันรออยู่ นี่นะครับ
พาเบบีล้ม
หลังจากที่เราต้องสละรถ
อลันบอกว่าเมื่อยเลย
หลังจากที่เราต้องสละรถไว้ในป่าเพื่อน แล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์น้าจ้อยกับตายันออกมานี่เพื่อน นี่แม่ทำละลาล้มเลยฮะกำลังหันดิกำลังหัน ดู รถจอดไว้ในป่าเพื่อนๆเนี่ยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปกู้รถตอนบ่ายๆแล้วกัน รอให้ดินมันแห้งก่อน วันนี้ก็
บายบาย
อ๋อยัง นายเวียดเราอยู่ไหน
เลี้ยงตุ้มเป๊ะเลยจ้า
เพื่อนๆดูดิ วงเวียดได้แค่เนี้ย พังพินาศรถจอดสละรถเลย ไอ้บีบายบายคลิปนี้หน่อยเดซิต
ขอลืมกดไลค์แล้วกดแชร์แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งบ๊ายบายทุกคนดูนี่
มีความสุขนะ